เรื่อง ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ PM 2.5 นะครับหลังจากที่กังวลกันมาตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยนะครับ
อืม
ก็ยังต้องกังวลต่อไปนะฮะ
ผม
เพราะว่า
ก็วนเป็นเดือนแล้วนะผมไม่ได้ทั้งสัปดาห์นะ
นะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ยังหนักมากนะฮะนี่ฮะทีมงานเราก็
อืม
ไปเก็บภาพนะครับมาให้ดูว่ามันขนาดไหนนะฮะภาพที่เก็บเนี่ยก็น่าจะใกล้ๆ9
ครับผม
โมงเช้าแล้วนะครับนี่ถ่ายจาก ชั้น 6 นะครับที่เราทำงานกันอยู่เนี่ยนะครับนะฮะแถวถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยนะฮะ
อืม ครับผม
ดูฮะ ไกลๆเนี่ยไม่สามารถมองเห็นยอดตึกได้แล้ว
ครับผม
นะครับเห็นก็เห็นบางๆเนี่ยอันนี้ไม่ใช่หมอกนะครับนี่คือ PM 2.5 ฝุ่นนะฮะแล้วก็ลมเนี่ยไม่พัดเลยฮะนิ่งมากนะครับคุณเก่งฮะเนี่ยฮะ
ฝุ่นนะครับผม อืม
ก็ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่า มันกลายเป็นว่ามันลามไป หลายพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะไม่ใช่แต่ใน
ใช่ใช่
กรุงเทพและปริมณฑลอย่างเมื่อวานเนี่ยทางภาคเหนือ
ครับ
ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยลำปางเนี่ยหนักสุด
อืม
ส่วนกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเมื่อวานเนี่ย46เขตที่ ค่าฝุ่นเนี่ย เกินมาตรฐาน ก็ สภาวะตอนนี้คือมันก็ต้องช่วยตัวเองอะ
โอ้โหนี่นะแล้วพอมันมีฝุ่นอย่างนี้ใช่ไหมมันบรรดานักวิชาการนะนาย
ฮะ อืม
อืม
แพทย์นักวิทยาศาสตร์พวกนี้เขาก็ออกมาให้ข้อมูล
อืม
ออกมาเตือนประชาชนนะอันนึงเนี่ยผมฟังแล้วก็น่าตกใจเขาบอกว่า คุณแม่ที่กำลังตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่เนี่ยนะ
ครับ
ควรจะหลีกเลี่ยงนะ
อืม
เพราะว่าการเข้าไปสัมผัสแล้วไปสูดฝุ่นเนี่ยเพราะว่า IPM 2.5 เนี่ยมันไม่ได้แสบจมูกทันทีทันใดเหมือนสูดควันไง
ใช่
อืม
บางทีไม่รู้สึกตัวเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเดินไปเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่มีอะไรก็กลับเข้าบ้านมาแต่จริงเราสูดไปแล้ว
ครับ สุดไปแล้ว
ลูกน้อยที่อยู่ในครรภ์เนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดอาการออทิสติกได้
โห
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ฮะมีคุณหมอออกมาแล้วนะครับบอกว่าต้องระมัดระวังนะ
เออ
อืม
เพราะว่า มันคือฝุ่นพิษอะชื่อเล่นของมันอะ
ใช่
นะฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีพิษนะฮะ
อืม
อืม
นี่ฮะอันตรายมาก
มันก็สะสมนะถ้าสูบบ่อยๆก็คือตายผ่อนส่งนั่นแหละใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
อืม
คืองี้ PM ไอ2.5เนี่ยมันคือขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางฝุ่นซึ่งไม่เกิน 2.5 ไมครอนซึ่งอันตรายเนี่ยนะฮะเขาบอกมันเกิดจากการเผาไหม้ยานพาหนะเผาวัสดุทางการเกษตรไฟป่าแล้วก็กระบวนการทางอุตสาหกรรม
อืม อืม
มันเข้าไปไหน มันเข้าไปถึงถุงลมในปอดคุณกบ
ครับ
อืม
เสร็จแล้วมันทำอะไรมันทำให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจโรคปอดต่างๆหากคุณได้รับในปริมาณที่มากและเป็นเวลานานมันก็จะสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อปอด
อืม อืม
ทำให้การทำงานของปอดเนี่ยเสื่อมประสิทธิภาพลงแล้วหลอดลมอักเสบมีการหืดหอบมันถึงได้อันตรายไงแล้วมันสะสมมากๆเข้าไปแล้วนี่มันกี่อาทิตย์แล้ว
ครับ อืม ใช่นี่ฮะ
แต่ว่าเมื่อวานทางกรมควบคุมมลพิษกับกรมทางหลวงเขาก็พยายามแก้ปัญหานะ
ครับ
ฮะ
ใช่ไหมอย่างกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเขาก็จะสั่งให้ห้ามรถบรรทุกเนี่ย เข้าเมืองเข้าในเขตเมืองมาวิ่ง
พรุ่งนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
ก็จะเข้าครม.
ใช
21 คุณท็อปวรวุฒิจะนำเรื่องนี้เข้าครม.เรื่องเกี่ยวกับนี่แหละการแก้ปัญหาจะห้ามวันคู่วันขี้อะไรต่างๆนี่แหละ
่ อืม อืม
นี่ฮะดูว่าจะออกมาเป็นยังไง
ใช่แล้วก็ในส่วนกรมทางหลวงเนี่ยเขาก็จะ ควบคุมงานก่อสร้างแล้วก็ตอนนี้เขาติดตั้งไอ้เครื่องพ่นฝอยละอองน้ำละ15จุด
อืม
ก็ส่วนมากก็เป็นไปตามด่านใช่ไหมด่านทางด่วนด่านอะไรแต่ว่ามันก็คงจะได้ผลในแง่ของจิตวิทยานั่นแหละก็คือว่า
อืม
อ่ะโอเคอย่างในภาพเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พอจะช่วยได้ที่อยู่ใต้ด่านเก็บตังค์
ครับ อืม
ไม่แต่
ก็อืม
แต่อย่างคุณเก่งบอกแต่อย่างเมื่อวานน่ะมันเยอะประมาณ40 46 จุดใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
แต่วันนี้นะเขาว่ามันมากกว่าอีกเมื่อช่วงเช้าเนี่ยมากกว่าเดิมอีกนะฮะไอ้สีส้มที่คุณเห็นเมื่อกี้ไหนเอาสีส้มขึ้นมาเนี่ยฮะ
ไอ้ผัง
ไอ้สีส้มเนี่ยนะฮะมันกำลังบอกว่ามันกระทบต่อสุขภาพคุณแล้วมันเริ่มมีผลต่อสุขภาพแต่ถ้าสีแดงนี้นะอันตรายนะคุณกบแล้วคุณรู้ไหมล่าสุดวันนี้ที่ผมเช็คตอนเช้าเนี่ยนะกับเว็บของกรมควบคุมมลพิษเนี่ย
อืม เออ
จังหวัดไหนรู้ไหมที่สูงสุด
ครับ
อ่า
ไม่ใช่ลำปางแล้วมันเก่งมันกลายเป็นนี่มันกลายเป็นจังหวัดนี่แล้วครับ
สมุทรปราการหรือเปล่า
เป็นตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
อ๋อ
PM 2.5 ไปที่ 93 ไอ้อะไรนะไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ
และดัชนีคุณภาพอากาศเนี่ยนะมันจะต้องถ้าเกิดเกิน 100 เนี่ยมันจะเริ่มมีผลต่อสุขภาพ อันนี้มันพุ่งไป 237 เข้าไปในพื้นที่สีแดงแล้ว
โอ้
โอ้โห้
โอ
237 คือสีแดง
อืม
ไอเรามัวแต่ดูอะไรเรามัวแต่ดูกรุงเทพปริมณฑลกรุงเทพปริมณฑลอันนี้สระบุรีไปแล้ว
200
แล้วรองลงมาวันนี้คือที่ไหนรู้ครับ คือที่เป็นแชมป์เมื่อวานเนี่ยก็คือที่ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
อ่า
อืม
94 ไปแล้ว ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วคุณรู้ไหมไอ้นั่นมันพุ่งไปได้204 สีแดงเหมือนกัน
อืมหน้าพระลานเนี่ยนะตรง สระบุรีเนี่ยมีโรงงานปูนเนี่ย
นั่นไง
โรงงานผลิตปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็รถบรรทุกเนี่ยโอ้โหแน่นเอียดนะฮะ
อืม
ผมถึงบอกว่าเวลาเราดูบางทีเราจะดูแค่กรุงเทพปริมณฑลไม่ได้
อืม
ในต่างจังหวัดหลายแห่งก็เกินเหมือนกันอย่างที่เมื่อกี้น้องเก่งบอกนะฮะ
อืม
ภาคอีสานก็มีภาคเหนือก็มี แต่หลายจังหวัดที่ผมเข้าไปดูก็จะเป็นสีฟ้าคืออากาศบริสุทธิ์ออกกำลังกายได้น่าไปอยู่น่าไปอะไรแต่ปัญหาคือตรงนั้นไม่ได้ต้องแก้ต้องมาแก้ตรงนี้แล้วแก้สักทีฮะผมเห็นพูดมาปีแล้วก็พูดปีนี้ก็พูดเดี๋ยว
อืม อืม
แต่ดูแล้ว
ปีหน้าก็พูดอีกอะ
น่าเป็นห่วงนะไอ้เรื่องฝุ่นเนี่ยมันจะสั่นสะเทือน สถานภาพรัฐบาลได้เลยนะไอ้ฝุ่นเล็กๆ
ใช่
PM 2.5เนี่ย
นี่แหละ
เออเนี่ยฮะนี่
เออ
ไอ้วันก่อนเราก็พูดถึงเรื่องน้ำแล้งนะ
ครับ
อืม
นะเออนี่ฮะ
ไม่แต่อันนี้ก็ทางเพื่อไทยเขาเสนอให้ตั้งองค์กรพิทักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนสักที
คือ ใช่กำลังจะมองว่ารัฐบาลอาจจะออก
อืม
action ช้าไปหน่อยอะอย่างเมื่อวานเนี่ยอนาคตใหม่ก็แย่งซีนไปละ
อืม
ลงพื้นที่แจกหน้ากากเลยนะ
อืมอืมอืม
เออแจกหน้ากากกันฝุ่นฟรีเลยแล้วก็ทางพลังประชารัฐก็ก็ออกมาตามว่า
คุณธนาธรไปเองเลย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะตั้งศูนย์แก้ปัญหาฝุ่น
ครับ
แล้วก็ทางเพื่อไทยก็เสนอให้ตั้ง องค์กรเนี่ยในการที่จะดูเรื่องทางมลพิษทางอากาศ
เมื่อเราเก่งเนาะแล้วก็คุณกบเทรนด์ของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไป
อืม
อืม
ในแง่ของคนนี่เริ่มจะรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกับตัวเองมากขึ้น
ครับ
เพราะอยากจะคือเขาอยากจะกินอาหารนี่ให้เป็นยาไม่อยากกินยาเป็นอาหารในอนาคตไป
อืม
อืมอืม
อายุมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเทรนด์มันไปที่สุขภาพหมายถึงว่าคนเนี่ยดูแลเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น
ครับ
รัฐบาลต้องเข้ามาสนับสนุนหรือว่ามาดูแลตรงนี้อะไรที่มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพทำได้ต้องทำอย่าเที่ยวมาขู่ถ้าผมเล่นบทแรงนะพวกคุณจะรับได้หรือเปล่าก็เล่นไปนะใครว่าอะไรคุณน่ะ
อืม อืม
ก็เล่นไปเลยคุณทำอะไรก็ทำมันจะกระทบอะไรก็ไปหาทางเยียวยาแก้ปัญหาให้เขา
อืม ใช่ อืม
ทำไมทีถุงพลาสติกยังทำกันได้อ่ะใช่ไหมมันก็กระทบหมดอ่ะ
อืมใช่ นี่ฮะเมื่อวานนี้ครับนี่ฮะคุณลีเดียนะครับสลันรัตน์ดีนนะฮะนักร้องชื่อดังครับได้โพสต์ภาพพร้อม
อืม
ข้อความนะครับบอกว่านี่ฮะตัวเองเนี่ยตาแดงก่ำเลยฮะจากผลกระทบจากปัญหาฝุ่นนี่ฮะแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเรามาถึงจุดนี้กันแล้วใช่ไหม ไปออกกำลังกายคือการทำลายสุขภาพการพาลูกออกไปเล่นข้างนอกคือการทำร้ายสุขภาพของเขาท้องฟ้าข้างนอกมืดมัวปกคลุมไว้ด้วยฝุ่นละอองทั้งเมืองคนไทยจะมีคุณภาพชีวิตแบบนี้จริงหรือแวะซื้อของแป๊บเดียว15นาทีผลที่ได้คือตาอักเสบเหมือนคำสั่งให้ถูกกักบริเวณจับควบคุมตัวอยู่ในบ้าน
อืม
นี่
ตลก
นี่ฮะ
ตลกจริง